อันดับที่คะแนนเออเขาเรียกว่าอะไรลำดับที่อยู่ล่างสุดของ6ทีมใหญ่แล้วกันนะครับ
ใช่ อืม
หงส์แดงลิเวอร์พูลครับก็ตอนนี้
ครับ
หล่นมาอยู่อันดับที่7นะครับมี
อืม
6นัด9แต้มนะครับแล้วนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับ
เอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันใน
อืม
เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นะ0-0
ครับ
ผมก็ดูผมไปข้างนอกพอดีผมไม่ได้ดูด้วยมันอาจจะเป็นความผิดของผมก็ได้ทำให้เสมอเนี่ยไม่ได้เชียร์ไง
อืม
โอ้ สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่า
<laughs> อ่ะพี่เตี้ยครับพี่เตี้ย ได้ดูเกดูไฮไลท์เกมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมมองว่าตอนเนี้ย ด้วยความที่ลิเวอร์พูลเจอกับ แรงถาโถมที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้เล่นหลักบาดเจ็บเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเรารู้อยู่แล้วแต่ในเดียวกัน ผมว่า ตัวผู้เล่น หลายๆคน ยังปรับตัวไม่ได้
อืม
แล้ว
อืม
ด้วย character ผู้เล่น ปรับตัวไม่ได้มันก็ทำให้ระบบที่มันระบบเดิมนี่แหละ มันยิ่งทำให้ดูเอ๊ะ ความกระด้างของฟุตบอลของลิเวอร์พูล มันเห็นชัดเลยนะ มันเห็นชัดเลยว่า
อืม
ดาร์วินนูเนซมาเนี่ย มันเป็นศูนย์หน้าที่รออยู่ข้างใน มันไม่ได้เคลื่อนเหมือนมาเน่ที่มันไปไหนก็ได้อยู่ไหนตรงไหนก็ได้มันรู้สึกสามข้างบนสามตัวบนน่ะ มันดูไม่ค่อยกลมกลืนเท่าไหร่
อืม อืม
อืม
มันลักษณะการวิ่งบางทีอาจจะทับลายกัน
เอาทับเลยแหละ
ซาร่าจะตัดไปแล้วใครมาอยู่ทำให้ คู่ต่อสู้พะวงมีไหม มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ณเวลาเนี้ยเกมลุกโดยเฉพาะเกมลุกนะผมเชื่อเกมรับเนี่ยผมยังมองว่ายังพอไปวัดไปวาได้
อืม
ครับ
ครับ
แม้ว่าจะมีโกเมสมายืนกับฟันไดเนี่ยแต่ฟันไดยังคงเป็นตัวหลักแหละ
โอ้
ยังคงเป็นตัวหลักอยู่แต่ผมเป็นห่วงเกมลุกที่
ครับอืม
พอถึงเวลาตอนเนี้ย แน่นอนทุกคนคาดหวังหมดอยู่แล้วยิ่งแฟนลิเวอร์พูลคาดหวังว่าเฮ้ยดีอาร์ตมันเร็วปี๊ดเลยว่ะ
อืม
นูเนสมันแข็งแรงว่ะมันน่าจะยิงเป็นกอบเป็นกำแต่จนแล้วจนรอด มันเหมือนอย่างทฤษฎีคบคิดอันเนี้ย มันยังไม่เกิด
ครับ
ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของลิเวอร์พูลนะอันนี้คืออาวุธหลักของลิเวอร์พูลที่ถ้าเมื่อไหร่เกมลุกคุณ work เนี่ย นั่นคือลิเวอร์พูลตัวจริงจะมา แต่ณปัจจุบัน
อืม
อืม
ยิ่งเกมกับเอเวอร์ตันแน่นอนโอเคอาจจะมีโอกาสเฉียวไปเฉียวมาก็จริง แต่พอเห็นแล้วมันดูอึดอัด มันดูอึดอัดมาก มันย้อนกลับไปเหมือนเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซ นะฮะซึ่งพอเจอกับทีมที่มันสู้สุดฤทธิ์อ่ะ แล้ววิธีการเขามีนะเอเวอร์ตันก็คือเล่นแบบเอเวอร์ตันอ่ะ ไม่ได้เล่นเป็นเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดอ่ะ
ครับ
คือถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดมันจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมแต่นี่
อ่า
อืม
เล่นแบบเอเวอร์ตัน นั่นแหละลิเวอร์พูลจะเจอปัญหาแบบนี้ ก็คือ กูมีบอลสู้หมดแหละสู้ทุกลูก เลี้ยง tackle มีทุกอย่างนอนอยู่เตะอัดโอ้โหมันแบบเฮ้ย มัน
อืม
ดูสู้แบบชีวิตแบบ สุดใจขาดดิ้นน่ะ ลิเวอร์พูลถึงณเวลานี้ถึงเป็นห่วงเริ่มเป็นห่วงลิเวอร์พูลในเกมรุก สำหรับผมนะ
อืม อืม อ่า
นะพี่ท็อปครับพี่
ว่าไงมุมของลิเวอร์พูลครับก็ เรื่องเกมรุกแบบว่าก็ข้องใจอย่างหนึ่งเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องที่ เขาอาจจะต้องการแบบนั้นก็ได้นะผมเห็นว่าฟิมิโน่เล่นดีไงฟิมิโน่เล่นดีมาสองเกมนะฮะ ก็พอเปลี่ยนเอาดาร์วินลงมามันอาจจะทำให้แบบสมดุลมันเสียไปหรือเปล่าข้างหน้า
อืม
เพราะว่าอย่างที่เจบอกคือฟิมิโน่เนี่ยมันก็เล่นไม่เหมือนดาร์วินอยู่แล้วฟิมิโน่มันจะวิ่งมาล้วงบอลมาอะไรมัน
ครับ
ก็ทำมันจะเป็นปัญหาของเกมรับอีกอย่างหนึ่งไงตอนนี้แต่ไม่มีฟิมิโน่แล้วต้องใช้ดาร์วินเนี่ย มันก็เห็นได้ชัดว่า ยังไม่ลงล็อกเท่าไหร่ แล้วก็ แต่ก็เห็นเยอร์เกนคล็อปพยายามที่จะ เพิ่ม speed ตรงกลางนะวันนี้ให้เด็กเล่นก่อนนะ ให้ฮาวิเอเลียตใช่ไหมแล้วก็ไอ้คาวาโยเล่นก่อน
อืมอืม คาวินโย ครับ
ก็พักในตัวเก่าๆไว้ก่อนข้างสนามอะไรแบบนี้ก็เขาเริ่มก็เห็นเขาเริ่ม rotation แล้วแต่ก็ผมว่า มันไม่เหมือนลิเวอร์พูลเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ rotation ยังไงก็เล่นได้เหมือนเดิม แต่คราวนี้พอ
อืม
rotation ปุ๊บมันมีแผลมันมีรอย
อ่า
มันไม่ไหลลื่นเหมือน2 ปีที่ผ่านมา ผมก็มองอย่างนี้กัน
อืม
อืม
นะฮะ ก็ถ้ามุมผมเองเนี่ยก็คือที่ <laughs> บอกไว้ว่า ดาร์วินเนี่ย2 เดือนฮะ2 เดือนอย่างเก่ง3
อืม
เดือนเนี่ยถึงจะได้เพราะดาร์วินกับฮาแลนด์เนี่ยคนละคลาส คนละคลาสตั้งแต่มาแล้วราคาอย่าไปพูดถึงราคาค่าตัวไม่
อืม อืม
คลาสที่เขาโชว์ใน เวทียุโรปเนี่ยมันคนละคลาสอยู่แล้วนะครับสำหรับ
มัน ใช่ใช่ใช่
อ่าคือบางคนมันไปเปรียบเทียบกันไงมันก็เหมือนกับแบบ
แล้ว
เหมือนพี่เอา อะไรอ่ะจะเปรียบเทียบยังไงดีอ่ะเหมือนที่พี่เตี้ยเคยอ่านนะเอาเฟอร์รารี่แข่งกับรถอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
เออมันก็ดูแบบ
อ่าใช่
ไอ้นั่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็ยังมีวิ่งไปทับลายกับดีเอสบ้าง
คือ จริงๆ อ่าจริงๆจริงๆจริงๆคุณภาพของสองคนเนี้ยเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการของไอ้ตัวรอบข้างอ่ะ ลิเวอร์พูลเขาเป็นลักษณะเหมือนทุกคนต้องทำ job ของตัวเองอ่ะ จ็อบตัวเองคือลักษณะว่าอ่ะไอ้ตัวนี้สามารถที่จะไปทดแทนตัวนู้นได้ตัวนี้ได้หมุนกันไปเรื่อย แต่ซิตี้เขาไม่ใช่แบบนั้นซิตี้ล่ะเดี๋ยวอาพูดทีหลังแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนลักษณะนูเนสเองเนี่ย เริ่ม คือหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะเป็น target man ที่เก็บบอลได้เหนียวเหนียว ไม่สามารถที่จะ
อืม
อืม
สร้างสรรค์จังหวะยิงด้วยตัวเอง ซึ่ง
อืม
มันดูเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย นูเนสมีปัญหานอกสนามหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะ บอลเขาโดนยั่วยุปุ๊บเนี่ยแมตช์ที่แล้วก็มีอีก อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเจนคอปเริ่มจะอาจจะเจอปัญหาว่าไอ้เนี่ยมันคือ
อืม
ซัวเรสฉบับตัวใหญ่
ระเบิดเวลา
ใช่จริงๆเพราะว่าดูแล้วก็คือเหมือนแบบใครยั่วไม่ได้ใครยั่วปุ๊บ
อ่า
อ่า
ขึ้นปุ๊บเนี่ยพอขึ้นปุ๊บแล้ว
อ่า ขึ้นหมดอืม
ทุกอย่างมันจะพัง
อืมอืม
มันก็เลยมองว่าณเวลานี้มันโอเคส่วนหนึ่งมันเป็นส่วนขององค์ประกอบ แต่ถ้าตัวกลับมาครบแล้วเราต้องมาคุยทีว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทรงเดิมไหมยังโหดเหมือนเดิมไหม
อืม
แต่ปีนี้เห็นได้เลยว่าซาร่าเนี่ย
อืม
ทำอะไรแล้วรู้สึก ยังไม่ใช่
ใช่
แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือ2วิงแบ็กเนี่ย2ฟูลแบ็ก2คนเนี่ย
อ่า
ปีนี้ยังไม่ใช่ อาจจะบอกว่าด้วยแก๊กที่เขาเล่นอยู่ 3-4 ฤดูกาลเนี่ยมันเห็นแล้วว่าจะทำอะไร
อืม
แล้วยิ่งเจอเกมโต้กลับทาง ยิ่งเฉพาะทางแชมเบอร์เลนไอ้ทั้ง
เทรนต์
ไอ้เนี่ยเห็นเลยว่าโอ้เทรนต์มันมีปัญหาจริงๆ
เทรนต์
เพราะฉะนั้น
ครับ
ใช่โดน
ก็
ก็เอออีกหนึ่งเรื่องครับผมมองเรื่องนี้ครับพี่เตี้ยคือโอเคพอลิเวอร์พูลได้นูนเนสมาแล้วเนี่ยเหมือนแบบเตรียมทีมละเตรียม pre-season ใช่ไหมผู้เล่นกองกลางครบไม่มีใครเจ็บเตรียมไว้หมดเลยว่าเอ้ย
อืม
ถ้ามานะเว้ยเราจะเล่นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้น แล้วพอนัดแรกเนี่ยติอาโก้เจ็บ กองกลางเจ็บกองหลังเจ็บเอาทุกอย่างมันต้องแก้ปัญหาหมดเลยไงพอแก้ปัญหาแล้วว่าเหมือนแผนที่เตรียมมาแล้วว่าโอเคแผนที่เตรียมมาอาจจะยังไม่ได้ดีมาก แต่มันกำลังแบบเหมือนต้องเริ่มไต่เลเวลในการที่จะเล่นให้มันเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ย
ใช่
พอมันสะดุดแล้วจากการที่นูนเนสโดนแบนสามนัดอ่ะมันก็แบบเอ้า มันก็ต้องแบบกลับมาหลอบเดิม แล้วก็ต้องเหมือนตอนนี้มานับหนึ่งใหม่กับการที่ให้สุดนูนเนสอ่ะสัมผัส
อืม
กับเพื่อนๆเล่นในเกมจริงอะไรเงี้ย ผมว่าเหมือนนับหนึ่งใหม่อ่ะกับเกมของเอเวอร์ตันสำหรับนูนเยสนะอืม
ก็ มีส่วนเพราะว่าอย่าลืมว่าพอยิ่งเปลี่ยนตัวผู้เล่นมาก แล้วยิ่งคุณภาพผู้เล่นมันไม่เท่ากันนี่นะ
อืม ครับ
มันเห็นชัด
ครับ
กว่ามันจะปรับตัวเองได้แล้วมันไม่ได้บอกแค่ เล่นกับทีมอ่อนมันเล่นทีมที่มันไม่กลัวแล้วอะ มันก็ยิ่งทำให้รู้สึก
อืม
อืม
ว่าโอ้โหเฮ้ยทำไมเอเวอร์ตันมันดูดีวะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลิเวอร์พูลดูไม่ดีมากกว่าไงเข้าใจมันก็เลยเท่ากัน
ครับ
อืม
อืม นะฮะ เอ้ยเราไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่นะพี่เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยต้องรอต้องรอต้องรอพวกเราฮุกเล่นเหลือพี่
อ่า
ผมเชื่อว่ารอผู้เล่นที่มันกลับมาเป็นแกนหลักจริงๆผมว่าไม่ใช่คือจริงๆผมก็ยังเชื่อว่าทีมระดับเนี้ย ขอให้มันตัวที่มัน เขาเรียกอะไรอยู่ในผังที่มันใช้ได้สัก 80-90% เนี่ย มันกลับมา แต่นี่มันเปลี่ยนโอ้โหเกือบ
อ่า
60% เหลือ 60% เหลือ 70% เงี้ย มันก็ลำบาก มันก็ลำบาก
เนี่ยนัดต่อไปเจอวูฟแต่ว่าโชคดีหน่อยเล่นในบ้านนะครับลิเวอร์พูล 3 ทุ่มวันเสาร์
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ อืม แต่วูฟก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเจอโปรตุเกสเนี่ยจะเล่นเจอแก๊งโปรตุเกสเนี่ย
วูฟเป็นอีกทีมหนึ่งนะที่ผมดูเขาหลายครั้งเล่นด้วยยาก
ครับ
เล่นด้วยยาก
ใช่ อืม
เป็นบอลที่ออกได้สามหน้าหมดเจอทุกทีมนะ
อ่า
วันไหนก็ไม่รู้ว่าถ้าวันไหนไอ้ทีมไหนไปแล้วเจอแบบประเภทแบบ ทำอะไรดีไปหมดเนี่ยก็เอาไม่อยู่ แต่ถ้าวันไหนที่
ครับอืมอืม
ดูแล้ว อะไรอ่ะเหมือนจูนไม่ติดก็คือยับเหมือนกัน
อืม
ใช่ผมว่าเขาแพ้ยากวูฟอะแต่ว่าถ้าจะแพ้ก็อย่างที่พี่เตี้ยบอกเละถ้าแพ้คือเละ
เออ เออ
แล้วก็ผมว่าเขาเลือกนักเตะแบบ character คล้ายๆกันนะของวูฟอะจะเป็นนักเตะที่แบบว่าแข็งแข็งแบบโหดโหดห้าวๆนั่นน่ะแล้วก็
อืม
อืม
คือกล้าได้กล้าเสีย ก็
อืม
ผมว่าทีมเขาลงตัวแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไอชุดที่มันเจ็บอ่ะไอชุดที่ไปอยู่ตอนนี้มันเจ็บมัน ไม่รู้มันจะยืนระยะได้หรือเปล่านะวูฟอ่ะ เพราะว่ามันทีมค่อนข้างเล็กเหมือนกัน
ครับ อืมก็แล้วก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันก็น่าจะ3 สัปดาห์นะครับที่จะต้องพัก แต่ว่าเตียโก้ซ้อมแล้วแล้วก็มีอาตูเมโลก็
อืม
กลางสัปดาห์นี้ต้องลุ้นว่าจะลงหรือเปล่าแล้วลงจะเล่นยังไงน่าจะเล่นตัวบนแหละถ้าฟาบินโยอยู่ก็น่าจะเล่นตัวข้างบน
อืม
อืม
ก็อาจจะมีความ ต้องดูว่าพออาตูมาจะช่วย มากน้อยแค่ไหน
อืม
พี่เตี้ยมองว่า
อืม
จะ พอได้ไหมพี่ถ้าอาตูมาเสริมแล้วแหละตอนนี้มันจะลงตัวกับทีมที่มีอยู่ไหม
ผมว่าจริงๆมันต้องให้เวลา นะให้เวลาโอเคแน่นอนมันก็เหมือนโจทย์ที่ต้นเปิดมาว่า ก็ยิ่งเปลี่ยนก็ยิ่งรู้สึกต้อง ไปนับหนึ่งใหม่ เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าไอ้ทีมอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่เสียหายหรอกถ้ามองกันในแง่ความเป็นจริงคือ คุณโดย ประเพณีเนี่ยการเล่น เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เนี่ยมันมักจะมีเหตุ
อืม
ดีเอาใช้คำว่าดีที่ไม่แพ้แล้วกันใช้คำนี้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ดีที่ไม่แพ้และเป็น ทีมเยือน มันก็ถามว่าแฟนที่คุณรับได้ไหมรับได้กับสถานการณ์ตรงนี้
อืม
ครับ
แต่ถ้าเป็น shape ทีมที่สมบูรณ์ แล้วทรงทีมไม่ดีด้วย แล้วไปเสมอกับทีมที่ไม่ดีด้วย มันยิ่งเป็น double ไง แต่เผอิญว่าตอน
อืม
อืม
นี้ คุณเสมอกับทีมที่เอาละมันก็เป็นทีมที่มันสู้ตายเหมือนกัน แต่ทีมเราตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลซึ่งเหมือนกำลัง ปรับ attitude ปรับทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้วเสมอออกมาเนี่ยผมว่า ก็ยังคงรับได้แล้วมันก็แค่6นัด มัน
อืม
ครับ
ไม่ได้แบบไปตีโพยตีพายว่าโอ้โห6นัดน่าจะตามควายกันขนาดนั้นไม่ใช่แต่ถ้าบอก6นัดแล้ว
อืม
ลิเวอร์พูลเก็บได้ประมาณสัก3คะแนนเนี่ยสมมตินะ อันเนี้ย มันส่งสัญญาณเยอะแต่ตอนนี้9คะแนนมันก็ยังพอรับได้นะยังพอรับได้ผมว่าแฟนลิเวอร์พูล
อืม
ส่วนใหญ่นะผมว่ารอคลิกมากกว่า
อืม
อดทนอดทนตอนนี้ช่วงนี้อดทน
รอคลิก แล้วสำคัญสุดก็คือรอทีมทำซีรีส์
อ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
แบบยิงเขาเรียกอะไรนะใครนะพี่ท็อปแต่ภาษาบาสเขาเรียกอะไรนะ รันเหรออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
เออ
เข้าเบรกเหรอ
คือแบบยิงยาวอ่ะสโตกสโตกเข้าเบรกเข้าเบรกเข้าเบรก
เออ
เออเข้าเบรกเข้าเบรกนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับ ลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่ 7นะฮะ
ครับ